ขณะที่วันนี้อีกพรรคหนึ่งคุณอั๋น ภูวดลนะคะผู้สมัครสสสงขลาเขตหกพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีการปล่อยขบวนรณรงค์การเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะระบุจะขอเป็นนักการเมืองน้ำดีไม่ซื้อเสียงค่ะ วันนี้นายภูวดลวงโสภณกุลหรือว่าคุณอั๋นนะคะผู้สมัครสสสงขลาเขตหกจังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะได้ปล่อยขบวนรถคาราวานรณรงค์การใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะคะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้โดยได้มีการปล่อยขบวนรณรงค์นะคะในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงโดยมีการปล่อยขบวนคาราวานนะคะที่เป็นรถหาเสียงบริเวณหน้าที่ทำการของพรรคเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งคุณภูวดลนะคะบอกว่าภาคใต้เราเนี่ยอยู่กับการเมืองแบบเก่ามานานมากทำให้เกิดความล้าหลังเมื่อเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์แล้วประกอบกับอยู่ในพรรคที่มีแนวทางนโยบายชัดเจนสามารถแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านได้โดยฝากไปถึงประชาชนนะคะบอกว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เนี่ยให้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันให้มากที่สุด พร้อมกันนี้ยังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นการซื้อเสียงนะคะที่บอกว่าได้ยินข่าวในพื้นที่ของเขตหกจังหวัดสงขลายืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ตัวเองต้องการทำการเมืองที่สะอาดตามแนวทางของคนยุคใหม่ที่ต้องการสร้างการเมืองที่สร้างสรรค์ซึ่งที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเป็นทีมงานท่านถาวรเสนเนียมซึ่งตอนนี้ตัดสินใจลงเล่นการเมืองเองจึงอยากจะสร้างการเมืองที่สะอาดส่วนที่มีข่าวว่ามีผู้สมัครบางคนเล่นสกปรกเอาชื่อตัวเองไปแอบอ้างว่าซื้อเสียงนั้นยืนยันเลยนะคะว่าตัวเองไม่ได้ซื้อเสียงอย่างแน่นอนและไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อเสียงและไม่เคยทำเพราะว่ามั่นใจว่าประชาชนจะสามารถตัดสินใจได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนายถาวรเสนเนียมนะคะซึ่งเป็นคุณลุงของคุณอั๋นภูวดลที่ออกมาให้กำลังใจหลานชายในช่วงเช้าวันนี้ด้วยได้กล่าวอวยพรนะคะบอกว่าขอให้หลานชายโชคดีในการเลือกตั้งพร้อมทั้งขอแรงใจขอคะแนนเสียงให้คุณอั๋นภูวดลเด็กรุ่นใหม่คนนี้ที่เขาเป็นผู้แทนที่ดีและในอดีตยังเคยเป็นผู้ช่วยคุณถาวรเสนเนียมในการทำงานทางการเมืองมาก่อนด้วยเรามีเสียงของคุณอั๋นภูวดลและก็คุณถาวรเสนเนียมที่พูดถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในวันอาทิตย์นี้ด้วยค่ะ
ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะครับในการเชิญชวนพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันนี้ก็จะเป็นการปล่อยขบวนรณรงค์ของผู้สมัครหมายเลขหกในเขตเลือกตั้งที่หกนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติผมอั๋น ภูวดลนะครับผู้สมัครหมายเลขหกวันนี้ก็ถือโอกาสชวนพี่ๆมาเพื่อสื่อข่าวเรื่องการรณรงค์โค้งสุดท้ายนะครับวันนี้เรามีรถทั้งหมดสิบคันรถแห่นะครับแล้วก็มีรถโมบายซึ่งเป็นรถของทีมงานอีกหนึ่งคันก็จะรณรงค์โค้งสุดท้ายพร้อมกับป้ายนะครับที่จะเขียนไว้ได้ชัดเจนเลยคือรับแล้วไม่เป็นไรขอให้การรวมไทยสร้างชาตินะครับรับแล้วไม่เป็นไรรับแล้วในที่นี้ในพื้นที่เขารู้ครับพี่น้องประชาชนวันนี้โดยเฉพาะการเมืองในจังหวัดสงขลาเขารู้แล้วว่ารับแล้วนี่คือรับอะไร วันนี้ย้อนหลังไป สองสาม วันที่ผ่านมาเริ่มมีการจ่ายกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรับแล้วนี่คือจะรับตังค์หรือรับเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่จะยอดเท่าไหร่ หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน สุดแล้วแต่แต่ขอให้มั่นใจว่าถ้าเป็นแกนหลักในการนำพาบ้านเมืองประเทศชาติได้คือรวมไทยสร้างชาติเท่านั้นวันนี้เรามีแต่ความตั้งใจที่จะแลกกับความไว้วางใจมีแต่นโยบายที่จะนำมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมีแต่ความหวังนะครับที่จะแก้ปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่ให้กับเขตหกสงขลาครับ
เป็นวันที่จะต้องปล่อยรถขบวนแห่ซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ให้ช่วยมาให้กำลังใจให้กับหลานหน่อย ผมก็รับปาก และก็กราบเรียนพี่น้องที่เคารพว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมากเพราะจะต้องเลือกคนที่ไปทำหน้าที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยสี่ปีถ้าพี่น้อง ขายสิทธิ์ขายเสียงพี่น้องก็จะได้ผู้แทนที่ไม่มีคุณภาพ และที่สำคัญขอให้คำนึงถึง นโยบาย ของแต่ละพรรคและการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติของแต่ละพรรคและที่สำคัญก็คือความรู้ความสามารถความตั้งใจจริงของผู้สมัคร ผมคิดว่าพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่หกของจังหวัดสงขลาซึ่งมีผู้สมัครทั้งหมดสิบเอ็ดคน มาถึงวันนี้พี่น้องคงจะทราบดีแล้วว่าใครที่เหมาะสมที่สุดและใครที่ใช้เงินซื้อเสียงของพี่น้อง ซึ่งพี่น้องสัมผัสด้วยตัวเอง